แค่นี้ แล้วเดี๋ยวที่เหลือเราก็จะเฟดกันนะคะ โอเคว่าเตี้ยหรือว่าแคบให้เราดูในส่วนของความกว้าง ที่กว้างขึ้นไปด้านบนของกะโหลกศีรษะถ้าแนวนี้แคบ เราอาจจะทำขาวแค่เซนเดียว นะคะขาวแค่เซนเดียวแต่คราวนี้อาจารย์จะจิกแนวขาวเซนครึ่งนะ โดยประมาณ1เซน1เซนครึ่งเกือบถึงลูกแก้วนะ หรือไม่อาจจะแค่เซนเดียวก็ได้กรณีที่เป็นติ้งต่างเป็นหัวเด็กนะ หัวเด็กที่เราจะเรียนรองทรงสูงเราใช้เฟดกลางนะคะ รองทรงสูงใช้เฟดกลางนะคะ1เซนถ้าส่วนนี้1เซนอยู่ประมาณนี้ เราแตะเลย เนี่ยแตะแนวเหนือหูก่อนแล้วก็ให้ลูกค้านั่งตรงนะคะถ้าลูกค้านั่งก้มถ้าลูกค้านั่งก้มโทษนะคะ แนวนี้มันจะทะแยงขึ้นไปหาลูกแก้ว นะแนวต่ำกว่าลูกแก้วนะคะหรือว่าแนวห่างคิ้วนะคะ อันนี้คือที่ขาวเลย เนี่ยส่วนนี้ขาวเลย ทำให้ดูให้เห็นเลยว่าเนี่ยประมาณนี้ถ้ากรณีของเด็กเด็กจะเอารองทรงสูง ด้านหลัง โค้ง เจ๊มันโค้งดูเวลาเราตอนเราทำงานสังเกตนะ แตะ แล้วก็เอานิ้วก้อยแตะแล้วก็ค่อยๆหมุน อ่ะฟัง <laughs> มีเหลือบตามอง เนี่ยแตะแล้วก็ค่อยๆหมุน จะไหลนิ้วแตะก็ได้ นะคะอันนี้หมุนหลังหูเนาะ เรียบร้อยก็ เราจะเคลียร์เอามุมเคลียร์ขึ้นไป เอามุมเคลียร์ให้ผมมันหายไปเลยค่อยๆไปทีละนิดนะ ถ้าไปหมดคราวเดียวจะโดนส่วนบนหายนะคะ อันนี้แนวโค้งนะ พอด้านหลังแนวทะแยงลงมานะคะ ทะแยงลงมาทะแยงลงมาในแนวเฉียงเนาะไม่ได้แนวตรงนะ คือส่วนนี้จะเป็นตรงใช่ปะ ตรงนี้จะเฉียงลงมา อันนี้เราเก็บเรียบร้อยเพราะมันเกินกว่าตีนผมแล้วนะเกินกว่าตีนผมตีนผมอยู่ตรงนี้ อันนี้สูงกว่าตีนผมนะคะ แล้วก็ต่อไป จิกแนวอยู่ที่ประมาณสูงกว่าติ่งหูประมาณ1เซน สูงกว่าติ่งหู1เซน สูงกว่าติ่งหู1เซนอยู่ประมาณนี้นะคะ เราหวีแค่ทำแนวเหมือนกับเราเอาหวีด้านหลังเลยค่ะ อันนี้คือแนวติ่งหู1เซนนะคะ ส่วนที่เหลือ ห่าง1เซน ห่าง1เซน แล้วก็โค้งขึ้น โค้งขึ้นจากตีนผมนะคะ1เซน โค้งขึ้นจากตีนผม1เซน ส่วนนี้นะคะ1เซนนะ ต่อไปก็จะนี่แหละเดี๋ยวเราจะเคลียร์เป็นแนว side part เรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นแนวเฟดนะ อันนี้เล่นเอาหวีที่ใช้กับ อันนี้มาตัดเลยนะเนี่ย เนี่ยแนว1เซน เรียบร้อยนะ เมื่อกี้อาจารย์วาง1เซน เบอร์ 0.5 ตู้ เห็นแล้วอยากทำเปล่า
เอาเหรอ
เบอร์ 0.5 สูงขึ้นไป1เซน อันนี้เหมือนได้รีเพย์เนาะเพราะคราวก่อน เรามีการออกตัดกระลันตันไปแล้วเดี๋ยวเราจะได้ฝึกตัวนี้ซ้ำ อันนี้แนว 0.5 นะมันดูไม่ต่างเลยเนาะกับไอตัวที่เราวาง ไข่ขาวไว้เมื่อกี้ สังเกตไหมมันไล่สี
อืม
ด้านหลัง ตัดไข่เฉพาะส่วนเนี่ย คือหลายที่เขาจะไขกันแบบนี้ในคลิปนะคะ แต่เวลาเราจะกำหนดความพื้นที่จะกำหนดยาก อันนี้คือ 0.5 ด้านหลังให้ก้มได้แล้วเพราะว่าเราทำ อันนี้คือไม่เฉียงแล้วนะ โซล่าผมอ่อน ไถจากด้านล่างขึ้นไปเผินด้านบน ด้านล่างเราจะไถจากพื้นที่ด้านล่างไปเผินด้านบนที่มันเป็นแนวที่เราเอาหวีกันไว้ เดี๋ยวทุกคนไปซื้ออันนี้อีกแน่เลยอ่ะ อันนี้คุณอ้นให้อาจารย์ไว้นะ ไม่รู้เขาชมหรือว่าด่าอาจารย์เนี่ยเขาให้สีทองไว้เนี่ย
สวยสีทอง
เขาอยู่ในกลุ่มเรานะ อันนี้คือ 0.5 นะ
เห็นสวยสวยสีทองอ่ะ
ส่วนนี้ 0.5 ด้วย1เซน เราถ่ายซ้ำหลายรอบนะ เผยๆขึ้นนะ เราไม่ได้กด ไม่ได้ไถกดเหมือนกับที่เราไถกดทั่วไปนะจ๊ะ ช่วงเหลี่ยมเราลบเลยก็ได้ เมื่อกี้มันเกิดเหลี่ยมเกิดขึ้นนะคะ ลบออก ช่วงนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณปอน Good afternoon คุณปอน เราเป็นมุกนะคะ คุณปอนค่ะ ยังเส้นเหมือนเดิมนะ หวีห้ามเคลื่อน ตัวหวีห้ามเคลื่อนไหวจะเป็นหวีชิ้นไหนก็แล้วแต่ พอหวีเรียบร้อยก็คราวนี้ก็เนี่ย นิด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 แค่นี้ คราวนี้เป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งอยู่แนวลูกแก้วแล้วนะคะ คืออันนี้ทำให้เห็นรอยแนว เนี่ยมันจะเห็น อันนี้เบอร์ครึ่ง อันนี้เบอร์ครึ่ง อันนี้เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งมันจะดูเป็นขีดขึ้นมาให้เราเห็น ตรงนี้ที่อาจารย์เป็นเบอร์ครึ่ง แล้วพอสูงขึ้นไป พื้นที่ตรงนี้ที่เป็นดำๆเป็นเบอร์หนึ่ง มันจะเห็นแนวเลย ตัวนี้คือเบอร์หนึ่ง ไถให้เห็นจะๆไม่ต้องกลัวแหว่ง เพราะอะไร มือเรานิ่งอยู่อย่างนี้ไง แล้วก็ไถไป เล็กน้อย thank you เวลาเราทำด้านหลังเริ่มกลางก่อนแล้วค่อยมาหาด้านข้างนะคะ ไม่งั้นเส้นมันจะไม่ ขนานพื้น ถ้าเราเริ่มส่วนอื่นก่อน มันจะมีเอียงนะคะ อันนี้แนวเบอร์หนึ่งนะ เป็นแนวเบอร์หนึ่งอยู่ ส่วนนี้
บางทีสายตามันไม่ค่อย ใช่ หรือมองไม่เห็น
เบอร์หนึ่ง
อืม หาแนวออกมาทางนี้
สังเกตนะหัว ยุบหัวนูนของบางเขาก็มีนะ
เริ่มมาเลยแบบ ก็เขียน
เขาก็แอบเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะหัวเขาเนี่ย ใช่ไหมคะคุณบาง เนี่ยเต็มเลย
เขียนแต่ไม่ได้
เนี่ยเบอร์หนึ่งเบอร์สองมันจะเห็นชัดเจนเลย 0.5 นะคะ แล้วเดี๋ยวตอนเราลบเราก็จะลบง่าย เนี่ยที่ในหลายคนดูใน YouTube แล้วก็ ไม่รู้จะลบยังไง แต่เป็นแนวรองทรงสูงเด็กจะเป็นเฟดกลาง นะคะ ใช้หวีแปรงที่เขาให้มาเนี่ยเขาน่าจะดีใจอยู่นะ ก็คือเขาให้มายังไม่เคยใช้เลย ใช้แค่นี้แหละ ส่วนนี้ อันนี้แนวฐานหูบนแล้วนะเบอร์สอง หวีวางแนวฐานหูบน ให้สังเกตนะถ้าเป็น ดูค่ะ ไหลจนถึงเบอร์ครึ่งกับเบอร์หนึ่ง เคลียร์ความนวลเบอร์ครึ่งก่อน แล้วก็ยกหาง เบอร์ครึ่งกับเบอร์หนึ่ง เพราะแนวนี้จะเป็นเบอร์สอง แนวนี้เป็นเบอร์หนึ่ง ถ้ามันยาวมากแล้วก็ปรับให้มันชิดนิดนึง เพื่อที่จะเคลียร์ส่วนที่มันดำ จะเรียบร้อยแล้วนะ ปิดด้านนะคะ อันนี้เริ่มไว ก็เก็บตังค์ได้นะ ยังไม่ได้ใช้หวีเลยนะ
ไม่ได้
เดี๋ยวพอบางลุกปุ๊บเดี๋ยวคุณติ่งบอกเก็บตังค์บาง
ที่ส่งไปให้ดูนะ
โซล่า บางโซล่าเขาซุดเลย
อ๋ออ๋อ จะดูนะ
อันนี้ไม่ต้องดูแนวบนนะแนวบนจะเป็นแนวกรรไกร เดี๋ยวใครจะถ่ายกับนายแบบก็ถ่ายนะคนหล่อ ใครเฟดยังไม่ มือยังไม่เบาก็ต้องกด ผิวหนังเขาไว้เพื่อไม่ให้ผิวหนังเขา เคลื่อนเยอะนะคะ เคลื่อนเยอะมันจะการเฟดมันจะไม่ smooth นะคะ เนี่ย ดำๆหายแล้วนะ ไอ้ส่วนด้านข้างนี่เราก็ฟันคลิปเก็บ ทุกเส้นผม ปรับ